แบตเตอรี่ PINACO N100 นะครับ 100 แอมป์ ตัวนี้สำหรับรถบรรทุกนะครับ N100 12 โวลต์ 100 แอมป์สำหรับรถบรรทุกนะครับ เป็น ชนิดน้ำไฮบริดจาก PINACO นะครับ นี่ N100 ท่านที่มองหาแบตเตอรี่ ขนาด 100 แอมป์พร้อมบริการนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องนะครับ unbox นะครับ นี่ สนใจแบต100 แอมป์อึดทนกิ้งก้างมาหาเราได้นะครับพิกัดร้านอยู่แหลมฉบังนะ บริการทั่วอำเภอศรีราชาเลยศรีราชาหนองขามเครือพัฒน์ บางละมุงลงโป๊ะไปได้หมดนะครับ ถ้าเรือแหลมฉบังเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เรียกเราได้นะครับ นี่ วันนี้เป็นการ unbox กันนะครับ เดี๋ยว มีเช็คเติมน้ำเช็คน้ำ เช็คเติม หรือประจุไฟใหม่หรือเติมน้ำกันใหม่แล้ว เดี๋ยวจะมา อัดให้ดูว่าสเปคเป็นไงนะครับ นี่ ครับพร้อมบริการ N100 นะครับผมครับ